สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับวันนี้เรามาพบกันเพื่อเขียนตามคำบอกค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ ในชุดนี้จะเริ่มจากคำที่ 205 ค่ะ ทะลาย 206 ทัน 207 ทัว 208 ทัศนะ 209 ทัศนาจร 210 ทายาท 211 ทินกร 212 ทิวทัศน์ 213 ทิวา 214 ทิศ 215 ทีม 216 ทึ่ง 217 ทุเรียน 218 เทวัน 219 เทคโนโลยี 220 เทคโนโลยีชีวภาพ 221 เทเวศ 222 เทศกาล 223 เทศกาลกินเจ 224 เทศ 225 เทศบาล 226 เที่ยงธรรม 227 โทมนัส 228 โทรทัศน์ 229 โทรศัพท์ 230 ธรณี 231 ธรรม 232 ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม และ 233 คือทานน้ำใจค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนที่ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เขียนวันที่ เขียน1ถึง10 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ คำที่1ได้แก่คำว่า ทัศนาจร ทัศนาจร คำที่2 ทายาท ทายาท คำที่3 ทินกร ทินกร คำที่4 ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ คำที่5 เทวัน เทวัน คำที่6 เทคโนโลยี เทคโนโลยี คำที่7 เทศกาล เทศกาล คำที่8 โทมนัส โทมนัส คำที่9 โทรศัพท์ โทรศัพท์ และคำที่10 ธรณี ธรณี ถ้านักเรียนเขียนครบแล้วนะคะ ตรวจถูกผิดตามนี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนตรวจถูกผิดแล้วนะคะ แก้คำผิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วสรุปคะแนนที่ด้านหลังค่ะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนจะเก่งภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เนเจอร์พลัส